เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว เอาเมื่อกี้นี่ไปทำบุญนะครับ กับหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็เดินทาง
<laughs> พ้อเพิ่นอยู่บ่
พ้ออยู่ ลาวเดินผ่านหน้าเส้นทางมานี่ตั๊ว เส้นนั้นหนองบัวลำภูนี่ตั๊ว เลยเป็นโนนสัง
แย่เป็นโนนสัง
แม่น โอ้ ฝนบ่แฮงปานใด
บ่แฮง
มาคุณมา
พอจืดๆ นี่แหละ ก็บ่ได้
ฮะ
เงินเบิกบ่ได้ก็มี
อันโคกหนองนาเนี่ย
โคกหนองนานี่ล่ะครับ
โครงการนี่ล่ะว่าติ
ยากนำ
มีปัญหาหลายหม่องอยู่แม่นบ่
ปัญหาหลายหม่อง
จากที่ฟังข่าวฟังข่าวมา ครับ หาลางหม่องก็อัน
แบบน้ำแปนน้ำหยังแน่ล่ะครับ หลายอย่างอยู่
ผู้ตรวจมาตรวจว่าบ่ผ่านว่าติ
ครับ ตรวจรับยาก ตรวจรับยาก งานยาก
โครงการหม่องนี้จักพันคิวก่อน
4,000 ครับ
นี่ 4,000
แปลง 3 ไร่
เฮ็ดไปจักโตแล้วของเสี่ยนิล
ของไร่หนึ่งนี่เฮ็ดมาสองตัวแล้วครับ นี่ 3 ไร่แปลงแรก
โอ้ อันนี้แปลงใหญ่ มันสิมีขนาด 1 ไร่กับขนาด 3 แม่นบ่
ครับ ของพัฒนาชุมชนนี่มีสองแบบ
อันนี้ขุดแบบบ่ใส่ปีกเลยแม่นบ่เนี่ย เสี่ยนิล
โอ้ นี่อัน มันอันแต่งคนละฝั่งครับ ตัวนี้บ่ใส่ปีก ตัวนี้ใส่อยู่
รุ่นนี้บ่มีปีก
ครับ
รุ่นนี้เป็นโซฟีบ่มีปีก <laughs> โซฟีบ่มีปีก โอ้ โอ้ย อลังการงานเฮ็ดครับพี่น้อง จักมื้อแล้วเสี่ยอยู่นี่
เฮ็ดแท้ๆ นี่ก็สิ 3 มื้อละ 3 มื้อ 2-3 มื้อ
2-3 มื้อแล้ว
อยู่อีก 4 มื้อมั้ง
โอ้
แต่ว่าคันนั้นของก็ใหญ่เข้ามา ผู้ประตูใหญ่มาหมู่บ้าน
ไอ้ซานี่อยู่นี่ 4 มื้อแล้ว
<laughs> มื้อที่ 4 แล้วมื้อนี้ ไปสิมันแล้วมื้อนี้ล่ะ เฮ็ดตามแบบมันบ่โดนแล้วเนาะ เฮ็ดตามแบบมันอันแป๊บเดียวแล้วครับแล้ว
เออ นี่ก็เป็นภาพ อันนี้เขาออกแบบเพื่ออันเงี่ยงเนี่ย
เฮาเฮ็ดเองนะครับ
เฮาเฮ็ดเอง
ครับ ให้ได้คิวดินครับ
โอ้
สรุปกันยากยาก สรุปแบบที่ว่ามันขุดลึกไม่ได้ คุณต้องขยายออกเนี่ย
อ๋อ
ขยายออกมันก็ต้องหนีแบบอยู่แล้วนะ
โอ้ อันนี้แบบของเฮา
แม่นครับ
แบบเฮาออกมาเอง
แม่น
คือเจ้าของนาว่าแต่สูออกจั่งใดก็ได้ไว้ เจ้าของนาพอใจ
แม่นครับ แม่น
จั่งซี้แม่นบ่
ครับ ก็ต้องถามเจ้าของนานำว่าต้องการอิหยังปลูก
แล้วให้มันได้คิวดิน
แม่น
ปริมาณบรรจุน้ำ
แม่น
ให้มันได้มา 4,000 คิว
แม่น
โอ้
คือมาคล้องใส่ไก่ลางเทื่อก็ คลองไส้ไก่อัน เขียนมาในแบบ 1,200 กว่าเมตรน่ะ มันเฮ็ดที่จริงแล้วมันเฮ็ดบ่ได้แล้ว ความยาวนะ มันเลยมีปัญหา
บัดนี้เขาวัดเอาตรงนี้เห็นบ่ ตรงปากเบิมนี่เห็นบ่
แม่นครับ
ตรงปากเบิม ปากใต้ ปากนี้บ่เอา
แม่นครับ
อ๋อ เอาปากนั่นนั่น
แม่น
อ๋อ มันเป็นคิวที่วัดยากพอสมควรครับเนี่ย
ยากอยู่เด้ มันงอๆ อย่างเงี้ย
วัดยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ถ้าจะวัดเอาให้เป๊ะๆ เลยนี่ ก็คือ ต้องวัดทุกซอกทุกมุมอะ ทุก ทางนี้ยิงใส่ตรงนั้น ตรงนั้นยิงใส่ตรงนี้ กากบาทไขว้ไปไขว้มาอยู่นี่ บวกลบคูณหารกันออกมา อันผู้ตรวจงานนี่ บ่เก่งคณิตนี่
ยาก
วัดบ่ถืกครับ <laughs> วัดบ่ถืกแล้วสิหาว่า วัดบ่ตรงครับ <laughs> ว่าบ่พอครับ <laughs> แต่ก็มีข่าวกันออกมานะครับ เรื่องโครงการโคกหนองนาครับ ที่กำลังเป็นข่าวเป็นคราวกันนะครับ ที่พี่น้องชาวรถขุดของเราให้ข้อมูลมานะครับ เยอะเลยครับตอนนี้ บางคนก็ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่าผู้ตรวจการไปตรวจแล้วไม่ผ่านนะครับ บางทีก็ อันนี้มันเป็นรูปหยังครับเสี่ย จักรูปหยังเดี๋ย
รูปไอ้ฟรีฟอร์มไปตาม
ฮะ
คือกันกับห้วยกับหนองเฮานี่ล่ะ
คือเป็นตาเฮ็ดยากคักแท้
ตามธรรมชาติ โอ้ มันบ่คือขุดซื่อๆ นี่ เออ ง่ายกว่าเด้อ
ฮะ
ขุดตรงๆ นี่ง่ายกว่ากันหลายเลย
เออ มันหลายนั่นโพดนี่ คือบ่เฮ็ดเป็นหัวใจโลดนี่ มันยากกว่าหัวใจครับ เพราะว่าหัวใจมันจะตรงมาอย่างนี้เลย อันนี้มันยังมีแงกเข้ามานี่อีก น้ำออกกันบ่ครับนี่
แม่น น้ำออกบ่
แต่ว่างามอยู่ครับ เสี่ยนินเฮ็ดฝีมืออยู่ครับนี่ ฝีมืองามครับ ตัวนี้เป็นตัว 4,000 คิวครับ ฝนตกว่าหันตินี่ อู้ จำมับเลย ป๊าด ฝีมือแท้วะ กินนุ่นไหม กินนุ่นคือฝีมือแท้ กินนุ่น เออ คันบ่ผ่านนี่ คันบ่ผ่านนี่บอกเจ้าของนาไปประท้วงซอยเลยเด้อ ระดมเจ้าของนานี่ไปประท้วงเลย บ่ผ่านจั่งใด๋ข่อยพอใจอยู่ ว่าจั่งซี้ <laughs> บ่ผ่านได้จั่งใด๋ข่อยพอใจอยู่ ว่าจั่งซี้ <laughs> โอ้ มันเป็นเรื่องที่คุยกันยากเหมือนกันครับผม เรื่องของ ส่วนมากนะครับที่ มันเป็นนำหัวหน้าบางคนนะครับพี่น้อง ที่มาตรวจงานนี่นะครับ บางคนบ่ได้หยังนำครับพี่น้อง เว้าจั่งซี้ซะ หาลางคนบ่ได้หยังนำครับ มันก็เลยยากครับ ว่าโครงการนี้มันซับซ้อนครับ ซับซ้อนนะ นี่ก็มีพี่น้องครับผม ที่เป็นรถขุดนี่แหละ ทำงานไม่ทันครับ โทรมาบอกให้ผมช่วยหารถขุดให้นะครับ หารถขุดให้ เช่าเป็นรายเดือนนะครับ ก็มีมาเจ้าหนึ่งครับ นี่ขึ้นมาปัดบ่เนี่ย ปัดแต่งอยู่บ่เนี่ย เสี่ย
ครับ
ตรงนี้ขึ้นมาปัดแต่งอยู่บ่เนี่ย
แต่งอีกครับ ที่มีคลองใส่ไก่เสียวดินมาเสริมอีก
ครับ
เฮ็ดเป็นโคกหม่องปลูกเฮือนได้อีก
โคกปลูกเฮือนใส่ๆ ซื่อนั่นบ่
ใส่นี่นะ
อ๋อ โอ้ อลังการงาน มัน
แต่ว่าผมเบิ่งในคลิปของเขาบ่ มันบ่ใหญ่ปานนี้เด้
ฮะ
คือมันเบิ่งในรูป
เบิ่งในรูปซื่อ <laughs> มันก็ คัน 4,000 คิวมันก็บ่ลื่นกันดอก ใหญ่ แต่ว่าอันหังวัดยาก
แต่ว่าผมถ่ายในรูปเป็นสอง
อันนี้เฮาวัดจั่งใดนี่ เสี่ยวัดจั่งใดนี่ เสี่ยลองวัดเบิ่งแล้วมันบ่นี่
ผมบ่ได้วัดเสี่ย ผมเฮ็ดเกินไว้เด้ คิดว่าเกินอยู่
อ๋อ
กว้าง กว้างยาวนะ เกินรัศมีในแบบมันอยู่ ในแบบมันรัศมี แต่ว่า
อันนี้ลึกเท่าใดนี่ หม่องลึกสุดมันเท่าใด ไอ้ตรงนี้เป็นพื้นเรียบส่ำกันบ่ ซื่อน้ำเนี่ย
ครับ
ฮะ
แม่นครับ เรียบส่ำกัน แต่ว่ามันสิลึกอยู่กลางนั่นละ เพราะว่ามันแหลมลงไปก้นจังซี้นะครับ ได้ 4 เมตร 4 เมตร ครับ 3 เมตร 50
ว่าขี้นุ่นนี่คืองามแท้วะ คือทั้งว่า แต่ว่าไอ้นี่ดินมันเป็นดินทรายพร้อมเนาะ
ครับ
มันเลยขุดง่ายรีดงามพร้อมเลย
แต่ว่าคันฝนมาแฮงๆ นี่ย่านมันขาด
<laughs> ต้องให้เฝ้าเขาตรวจก่อน
จังว่า โอ้ย อย่าฟ้าวมาเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้กันเนาะ ผู้เจ้าของแปลงนี้เพิ่นก็เป็นพัฒนาการเมืองกันนี่ครับ
เฮ้ย เนี่ย
เจ้าของครับ
โอ้ แสดงว่าให้ลาวเฮ็ดผู้เดียวก็ผ่านได้ตัวนี้
แต่ลาวบ่ได้ดูแลเขตนี้ เขตลาวอยู่ในเมือง
โอ้ย อันปานนี้บ่ผ่านก็จักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ นี่แหละ พี่น้องเอ้ย อัน ก็สิบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดงานนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่ทำยากนะครับ มีน้อยคนที่ทำได้ ทำยากแล้วทีนี้ก็มายุ่งกับเรื่องนี้ด้วยครับ ก็ฝากไปถึงผู้ที่เฮ็ดโครงการนี้ออกมาครับ ที่จริงแล้วมันเป็นงานฝีมือมากนะครับ ตรงนี้ สิมาเอาราคาส่ำเฮ็ดอันขุดเวียงดินทั่วไปนะครับ มันหาคนเฮ็ดยากเลยครับ ผมสิบอกให้เลย จะบอกให้เลยครับ หาคนทำยากนะครับ บอกใส่ผู้ใด ไปทำโคกหนองนาให้หน่อยนี่ นี่ เอาแบบให้นี่ เขาส่ายหัวเลย โอ้ย ข้อยตักดินขายม่วนกุ๊บกว่านี้ ได้หลายกว่านี้ เขาว่า <laughs> ได้หลายกว่านี้ เขาว่าเฮ็ดอยู่นี่ 5 มื้อจั่งซี้ครับ ทำ 5 วัน สมมติว่าคนที่ไม่เข้าใจงานเท่าไหร่นะ นี่ เฮ็ดอยู่นี่ 5 มื้อ แต่ว่าเขาไปตักงาน ตักใส่รถดั้มขาย เขาได้เงินหลายกว่าจั่งซี้นะครับพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น เขาคิดแบบนั้นครับ แต่ว่าผู้ที่เขาเข้าใจเฮ็ดมันก็บ่ยากสำหรับเขาครับ ก็เฮ็ดง่ายอยู่ ก็ทำง่ายอยู่ แต่ว่าหาคนที่จะมาฝีมือได้ขนาดนี้นะครับ ทำนี่มันก็ยากอยู่ครับ วัดคิวนี่ยากขนาดแล้วเนี่ย
ช่างก็ปวดหัวกันแล้ว ช่างอัน หาเราหม่องก็ง่าย ขุดเลย ขอให้ได้คิวดิน เพราะเขาจ้างเป็นคิวอยู่แล้วนะ
วัดคิวกับแทกนี่ ใส่ยาวใส่พุ่น ครับ กว้างตรงนี้ใส่หั่น ตรงกว้างนี่ใส่นี่อีก หาค่าตรงเป็นเปียงก่อนเนาะ กะๆ เอาแน่ล่ะครับ บ่เป๊ะดอก กะๆ เอาแน่ล่ะ ทางนี้เด้เสี่ย ขุดมานี่ติ คลองไส้ไก่ไปนี่ติบัดนี้ คลองไปนี่ ไปนี่
ไส้ใหญ่อยู่เด้ บ่แม่นไก่ธรรมดาเด้
ไก่ใหญ่ติ
ไก่ใหญ่
บ่แม่นไก่น้อยแม่นบ่
ถ้าซั่นบ่ได้คิวดินอีกแล้ว
อ๋อ ช่วงพักเที่ยงแม่นบ่เนี่ย
ครับ พักเที่ยง
บ่ลงงานง่ายบ่ ผู้ใดครับ เสี่ยติครับ กับกินนู่นสายวาบบ่
นู่น ให้กินนู่นแต่งให้ ผมว่าสิย้ายรถออกแล้ว เดี๋ยวมันสิได้ทอยดินใส่กันหน่อยนึง
บ่ได้เอารถดำทอยอยู่บ่เนี่ย
บ่ โยนดิน โยนดินเข้าไปหั่น แล้วก็ตัวนึงโยนไปให้ มันยังเดี่ยวเลย
โอ้ เหลือหม่องใดแน่ก่อนนี่
เหลือแต่คลองไส้ไก่ครับ
ครับ อันนี้ก็แต่งอยู่แม่นบ่เนี่ย
แล้วก็แต่งตรงนี้ล่ะ
เอาดินมาใส่ มาใส่นี่ จั่งสิพอนี่
เอาดินในคลองนี่ล่ะ ขุดคลองไส้ไก่เอาดินมาใส่นี่
คลองไปไส
คลองกับโป่งนี่ล่ะ น้ำมันนี่ล่ะ
โอ้ อันนี้ก็มีคลองผ่ากลางมานี่ติ
แม่นครับ คลองน้ำคิดตัวนี้แหละนี่ เดี๋ยวดินไม่โป่ง
โอ้ ปวดหัวเลยครับ พี่น้องเอ้ย ผมเบิ่งแล้วนี่
ของอันไอ้นั่นยังไงได้เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยเด้ ของประธานาธิบดี เขาขุดกันอยู่ แล้วละสองสามบ่อหรือมั้ง
เออ
4,000 คิว 4,000 คิว ว่ามันบ่ได้ขุดหลายปานนี้นะเว้ย ของเขา อันนี้ก็สองอันบวกกันนี่มันสิได้พอแปรหรอบ่
ผู้ใดเอาแนวลอยน้ำมาลอยเนี่ย
เด็กน้อยครับ เขาก็เล่นน้ำอยู่นี่
จากไอ้ แสดงว่าน้ำอยู่นี่นี่เป็นน้ำออกบ่อเบิดแม่นบ่
แม่นครับ
เลิกลงไปปานใดเนี่ย
ไม่ ลงไปหั่นก็สิประมาณเมตรกว่านี่แหละครับ
จากน้ำลงไปนี่
ครับ
ป๊าด คือดีแท้วะ ขนาดเฮ็ดสาแล้ว <laughs> ฝนบ่ทันตกมีน้ำแล้วเมตรหนึ่งแล้ว
ทั้งว่าถ่ายอยู่ในนั้นมันเป็นสองสี แต่มันเป็นคนละสี
อ๋อ
เป็นสีอันแดงๆกับนี่สีเขียวๆ
ครับ ไอ้ตัวนี้นี่ เฮา
นี่เรียกก่อน
ขุดทีแรก มันบ่มีน้ำแตกมานำปุงกีเลยบ่
มีกัน <laughs> ตึงสูบออก
เอาขึ้นใส่เลยบ่ฮะ
ครับ สูบออก ตั้งเคียงสูบ สูบใส่ลงคลอง
เด้ แต่งได้งามเสยวะ
ทีแรกว่าสิขุดบ่ได้แล้ว ขุดลงไปเป็นเล่เป็นหยัง
เออ
สูบ พอน้ำมันซึมออกมาแล้ว มันก็อยู่โตมัน
แสดงว่าน้ำแถวนี้นี่ ดี ขุดสระ ขุดไว้แล้วน้ำออกเลย ได้น้ำใช้เลย โอ้ ฝีมือ ฝีมือครับ เยี่ยมมากเลยครับ ทีมงานธานินกรุ๊ป